สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้ จะมาทำให้วิทยุรุ่นเก่านะครับที่ ไม่มีระบบบ Bluetooth ให้สามารถใช้กับ Bluetooth ที่เป็น smart phone หรือ อุปกรณ์อื่นๆได้ครับ ด้วยอุปกรณ์ชิ้นนี้ครับ โมดูล Bluetooth ห้าจุดศูนย์ ซึ่งมีลักษณะเช่นนี้ครับเป็นชนิด เป็นแบบเปลือยครับ ก่อนอื่นนะครับ จะแนะนำจุดเชื่อมต่อสำหรับโมดูล Bluetooth ก่อนครับ บริเวณจุดนี้เป็นจุดเชื่อมต่อ ไฟ ดี ซี แรงดัน สามจุดเจ็ด โวลต์ ถึง ห้า โวลต์ครับ พอร์ตนี้เป็นพอร์ต เชื่อมต่อ ไฟเลี้ยงให้กับ เจ้าโมดูล ซึ่ง จะใช้แรงดันไฟ สามจุดเจ็ด โวลต์ ถึง ห้า โวลต์ เช่นเดียวกันครับ โดยผ่านพอร์ต ไมโคร ยู เอส บี จุดนี้ เป็นจุดเชื่อมต่อ เสียงออกจาก โมดูล ซึ่งจะเป็นแบบเปลือยนะครับ สามารถนำสายไฟมาเชื่อมต่อ บัตรกรี เข้ากับ เจ้าตัวโมดูลได้ครับ จุดนี้เป็นช่องต่อ สามจุดห้า ไปยังอุปกรณ์เช่นเดียวกันครับ โดยหลักๆก็จะมีอยู่สองจุดนะครับที่จะใช้ก็คือ จุด ไมโคร ยู เอส บี กับจุดเชื่อมต่อ สามจุดห้า ของเจ้าตัวโมดูลนะครับ เพื่อนำ สัญญาณเสียง ออกไปยังอุปกรณ์อื่นๆนะครับ เจ้าตัวโมดูล เป็นอุปกรณ์เชื่อมต่อ Bluetooth นะครับนำสัญญาณเสียงไปยังให้กับ อุปกรณ์เครื่องขยายเสียงอื่นๆนะครับ สำหรับอุปกรณ์ในการเชื่อมต่อวันนี้นะครับก็จะมีเจ้าตัวโมดูล และ หัวอะแดปเตอร์ ไว้เสียบกับที่จุดบุหรี่ของรถยนต์นะครับ สาย ยู เอส บี ต้องเป็นหัวไมโคร ยู เอส บี นะครับ การเชื่อมต่อนะครับ สำหรับการต่อจุดต่างๆ ให้นำ สายไมโคร ยู เอส บี นะครับ เชื่อมต่อเข้ากับ โมดูล จากนั้น นำ หัวแจ็ค สามจุดห้า นะครับ เชื่อมต่อกับ โมดูล Bluetooth สำหรับคลิปการติดตั้ง สาย Ai-net สำหรับวิทยุ alpine นะครับ เดี๋ยวผมได้ทำเอาไว้แล้วครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างนะครับ เผื่อท่านผู้ชมท่านใด ที่มีวิทยุรุ่นเดียว กับของผมนะครับ สามารถดูตัวอย่างในการติดตั้งสาย Ai-net เพื่อเล่นผ่าน ช่อง Aux ได้ครับ จากนั้นเชื่อมต่อครับ เมื่อเชื่อมต่อต่ออุปกรณ์เรียบร้อยนะครับ ให้ทำการ เสียบหัวอะแดปเตอร์เข้ากับที่จุดบุหรี่ครับ จะสังเกตเห็นนะครับ เมื่อแสไฟให้กับเจ้าตัวโมดูลนะครับ จะมีไฟสีฟ้ากระพริบอยู่ นั่นแสดงว่า เจ้าตัวโมดูลนะครับกำลังค้นหา Bluetooth อยู่ จากนั้นนะครับผมจะใช้ อุปกรณ์ เพื่อทำการเชื่อมต่อ Bluetooth ในการค้นหา ไปที่ เลือกที่ Bluetooth ที่โทรศัพท์ก็จะค้นหา Bluetooth เจอเป็น เอ็กซ์ เอฟ ดับเบิลยู ขีด บี ที จากนั้นกดเชื่อมต่อ แล้วทำการสังเกตที่ไฟสีฟ้าที่ตัวโมดูล เมื่อทำการเชื่อมต่อไฟสีฟ้า ที่โมดูลก็จะหยุดนิ่ง นั่นแสดงว่า โมดูลได้ทำการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ ต่อไปจะเป็นการทดสอบนะครับ โดยเล่นเสียงจะผ่านจาก โทรศัพท์มือถือ ผมมีไฟเสียงอยู่นะ ไปทำการเปิดเครื่อง วิทยุครับ แล้วเลือกไปที่โหมด Aux เล่นเสียง จะกดเพลย์ที่เครื่องเล่นนะครับ จะเพิ่มระดับเสียง ครับเสียง เสียงที่ท่านผู้ชมได้ยินครับ จะลดเสียงที่ อุปกรณ์ก็ได้ครับ จะลดเสียงหรือว่าเพิ่มเสียงที่ตัวอุปกรณ์ก็สามารถทำได้ครับ นี่เป็นการยกตัวอย่างของ อุปกรณ์นะครับท่านผู้ชมสามารถ เล่นผ่าน ไฟล์เพลงต่างๆหรือเล่นผ่าน YouTube ก็ได้ครับ เราสามารถทำให้อุปกรณ์วิทยุรุ่นเก่านะครับเป็นสมาร์ทวิทยุได้ครับท่านผู้ชมครับ ถือว่า เป็นการคุ้มค่ากับ อุปกรณ์ที่เรามีอยู่ครับ สำหรับใครที่ ไม่ต้องการเปลี่ยนวิทยุใหม่นะครับสามารถ นำวิธีนี้ ไปทำการ ติดตั้งกับ รถของท่านผู้ชมได้ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมกันจนจบ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ